เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A นะคะ อยู่กับน้องจ๊ะจ๋าอีกแล้วที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะ วันนี้ก็เอารถสวยๆนะคะ ที่ลูกค้าหลายคนอยากได้สเปคนี้นะคะ แล้วก็นานๆมีเข้ามาทีกับ โตโยต้า revo สองจุดสี่ ตัว E เตี้ยนะคะ เป็น สี่ ประตูได้เกียร์ออโต้นะคะ ราคาดีด้วยนะคะ เอฟ ซี ราคาแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ กับสภาพรถเดิมๆนะคะ หลายคนสงสัยว่าทำไมน้องจ๊ะจ๋าเนี่ยได้แต่รถหน้าเดิมๆมารีวิว อย่างนี้ค่ะลูกค้าคือว่ารถของเราเนี่ยนะคะจะเป็นบริษัทขายรถเกรด A เนาะและเป็นบริษัทขนาดใหญ่เวลาเราเอารถเข้ามาแต่ละคันเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเอารถที่ ไม่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ โดยเฉพาะเราจะเอารถหน่วยงานนี้เข้ามานะคะคำว่ารถหน่วยงานนะคะเขาจะปลดระวางแล้วจ๊ะจ๋าเนี่ยจะเอามาเสิร์ฟให้ลูกค้าได้ชมนะคะ เรื่องโครงสร้างเรื่องชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ไอ้ไอ้ตรงนี้นะคะ เรารับประกัน warranty นะคะ ไม่เคยมีชนหนักแน่นอน ตัวสีรถนี้ตัวสีเดิมนะคะ สีเดิมๆสวยๆเลยนะคะ รายละเอียดน็อตไม่ขยับ ถามว่ามีเก็บงานสีมาไหมนะคะ มีบ้างเล็กน้อยแน่นอนค่ะ เพราะว่าเป็นรถมือสองนะคะ จะให้กลิบเหมือนป้ายแดงเลยนะคะ ก็ไม่ใช่แน่นอนเนาะลูกค้าเนาะ ถ้าบอกว่าไม่เคยเก็บสีเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น่าจะดูเวอร์เกินไป แต่เรื่องโครงสร้างและลักษณะตัวรถต่างๆนะคะ ที่ลูกค้าเห็นก็คือเรื่องโคมไฟ เรื่องไฟตัดหมอกคู่หน้า แล้วก็กระจังหน้าสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ ทะเบียน เจ็ดสามห้าสาม แบบนี้นะคะ ก็คือลูกค้าเนี่ยได้ไปเลยนะคะ เป็นของแท้ original นะคะ เอฟ ซี ทะเบียนนี้ เจ็ดสามห้าสาม ได้พร้อมกับตัวรถ เป็นรถราคาที่ถูกมากเลยนะคะ ราคาแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าสามารถฟรีดาวน์ได้ผ่อนแค่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองลูกค้า จากสเปคลูกค้าแล้วนะคะหนึ่งเลย ได้ตัวหลังคาแคลิบอยได้ด้วยนะคะ เหมาะมากๆนะคะ กับคนที่ทำมาหากินช่วงหน้าฝนนะคะ แล้วก็ค้าขายเนี่ยได้รถบรรทุกด้วย เดินทางไปไหนมาไหนทางครอบครัวด้วยนะคะ ใส่ของไม่เปียกแน่นอน เพราะว่าหลังคาเนี่ยเราก็จะมีการต่อทะเบียนให้ลูกค้าด้วยนะคะ เรามาดูความสวยความเดิมของตัวสีรถนะคะ ก็เดิมๆค่ะลูกค้า เดิมๆสีเดิมนะคะสีเดิมเนี่ยไม่กลับสีแน่นอนนะคะ ตัวแม็กก็ได้ตัวล้อแม็กอลลอยนะคะ รมดำ ตัว ดิสหน้าดำหลังนะคะ จะได้สกรูห้ารูนะคะ เอฟ ซี นะ ใต้กระเบ้าโช้ครายละเอียดเดิมๆไม่มีแก้ไขดัดแปลงนะจะจ๋าให้ชมเลย ตัวรถได้ยางปี สองพันยี่สิบสาม ดอกยางลูกค้าไปใช้ต่อยาวๆนะ เพราะว่ามันใช้ปีเดียวเองนะคะ ลูกค้าไปใช้ต่อ อ่าลืมบอกไมล์นะคะ คันนี้มาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น นะคะ เอฟ ซี แล้วก็ตัวกระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ ไม่ชำรุดไม่แตกไม่หัก ก็เอาง่ายๆเลยว่าถ้าลูกค้าได้รถคันนี้ไปก็คือเอาไปใช้งานต่อได้เลย และที่สำคัญนะคะ เอกสารก็ออกง่ายๆ ไม่ยุ่งยากนะคะ สามวันรับรถขับกลับได้เลย หรือว่าใครที่มีประวัติเครดิตดีๆนะคะ ลูกค้าเคยผ่อนรถผ่อนบ้าน ขอสินเชื่อผ่อนดีผ่อนตรงเกินปีเนี่ยนะคะ บัตรเครดิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กำบัตรประชาชนใบเดียวมาหาน้องจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะ ออกง่ายนะคะ ด้วยความที่เราเป็น dealer ใหญ่นะคะ เรื่องสิทธิพิเศษหรือเงื่อนไขทางแบงก์เขาจะพิจารณาหรือว่ามอบให้ทาง dealer ของเราเนี่ยก็จะได้ดีกว่าที่อื่นนะคะ ลูกค้า อ่าคันนี้นะคะมันจะเป็นตัว Z Edition นะก็จะมีสติกเกอร์ทั้งสองฝั่งนะคะ เอฟ ซี เห็นแล้วนะคะจ๊ะจ๋าเชื่อเลยว่า เอฟ ซี หลายคนนี่อยากได้ เพราะว่าตัวรถเนี่ย เดิมสภาพเดิมโรงงานจริงๆ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ แคสซีเดิมทั้งเส้นนะ เลขตัวถังเดิมทุกอย่างเดิม แต่ว่าตัว liner เนี่ยมันจะต่างกันกับตัวยกสูงนะ liner เออไม่ใช่ liner แคลรี่บอยนะคะแคลรี่บอยทรงนี้นานๆจ๊ะจ๋าจะเข้าเห็นจะเข้ามา จะเห็นสักทีหนึ่งนะคะ เพิ่งเข้ามาให้น้องจ๋าเห็นทีหนึ่ง นะกันชนท้ายสภาพเดิม รายละเอียดตัวรถนี่สวยนะคะ เดิมๆเอาไปใช้งานต่อได้เลยลูกค้านะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะมากมาย เพราะว่า เราซื้อรถมือสองเนี่ย นะคะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจ๊ะจ๋าเปิดประตูหลังให้ อ่าเพราะว่าเขาล็อกไว้อยู่นะคะ ตัวรถมือสองนะคะ ถ้าถ้าลูกค้าไม่ได้กังวลนะคะ ไม่ได้ซีเรียสแต่ลูกค้าเน้นความประหยัด เน้นความขาดทุนน้อยกว่า ก็น่าใช้น่าซื้อนะคะ แล้วก็รุ่นนี้ขายดีด้วยนะคะ ถามว่ามันมีคันเดียวให้เลือกเหรอจ๊ะจ๋านะคะจ๊ะจ๋าบอกก่อนว่าตอนนี้ทางเรานะคะ เอามาแค่คันเดียวนะคะ ลูกค้านะ ก็ใครได้ไวคนนั้นก็ได้ก่อนเนาะใครตัดสินใจไวคนนั้นได้ก่อน ตัวรถสภาพสวยสภาพเดิม ถุงเครื่องมือแม่แรงอะไหล่นะคะ ได้ครบทั้งหมด ไอตัวรถน็อตตัวรายละเอียดตัวโครงสร้างเนี่ยเดิมๆแคสซีนี่เดิมทั้งเส้นนะคะ ล้ออัลลอยไม่มีรอยขูดรอยเบียด แล้วก็ตัวฟังก์ชันภายในนะลูกค้าก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะ ได้เกียร์ออโต้ นะอ่าสภาพสวยนะ ไมล์แสนสอง สภาพไม่ได้ขี้เหร่เลย เอฟ ซี รถหน่วยงานเขาดูแลรักษาความสะอาดอยู่แล้วนะคะ ดูได้เลยตัวน็อต ไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ ราคานี้มีใครว่าแพงไหมคะลูกค้า ราคานี้มีใครว่าแพงไหมคะ ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้ามีใครว่าแพงแจ้งจ้าจ๋าได้เลยนะคะ ดูจากสภาพรถที่น้องจ๋ารีวิว แล้วก็แพนกล้องให้ดู แล้วก็เปรียบเทียบกับราคา สี่แสนห้าหมื่น คุณลูกค้าอ่าได้เกียร์ออโต้ได้สี่ประตู พร้อมหลังคาแคลรี่บอย คุ้มกว่านี้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะ ลูกค้านะ Headroom นะคะจะจ๋าให้ดูทุกคันนะคะ จะไม่มีสกปรกนะคะ ตัวรถเนี่ย ลูกค้ากังวลหรือเปล่าว่าเออเอาไปแล้วจะไปทำอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ไม่ต้องกังวล ลูกค้าไปใช้ต่อยาวๆเลยนะคะ พวกคอนโซลเกียร์นะคะ ก็ไม่ชำรุด แล้วก็ตัวแอร์เนี่ยเป็นแอร์แบบอนาล็อกนะ เอฟ ซี ระบบมัลติมีเดียโฉมนี้นะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วนะ เอฟ ซี นะ ได้ปีใหม่ราคาดีด้วยนะ ถือว่าคุ้มนะกระบะปีนี้บอกเลยใครตัดสินใจซื้อนะ คุ้มจริงๆ เพราะว่าราคาดี ราคาถูก และรถสภาพดีด้วยนะคะ ลูกค้าสังเกตได้จากเบาะด้านหลังที่ลูกค้าดูนะคะ เห็นชัดๆเลยนะ ไม่มีช้ำไม่มีขาดนะคะ นี่คือสภาพรถเกรด A นะคะ สำหรับลูกค้าที่ใกล้เกษียณแล้วหรือว่า เป็นข้าราชการบำนาญนะ อยากได้รถสวยๆกับน้องจ๊ะจ๋าไปไว้ใช้งานนะคะ อยากได้เกรด A แบบว่าจ๊ะจ๋า อยากได้คันเดียวแล้วจบเลย ไม่ต้องกังวลเรื่องซ่อม ลูกค้าซื้อรถเกรด A ที่เพชรยนต์ไปใช้เลยนะคะ นี่จ๊ะจ๋าแนะนำให้แล้วนะสำหรับคนที่อายุเยอะๆ หรือว่าคนที่ไม่ชอบขับเกียร์แมนนวลเนี่ย นะคะ ที่ชอบขับสบายๆนะ ก็แนะแนะนำนะคะ ขึ้นลงง่ายสะดวกสบาย แล้วก็ขับทางไกลไม่เมื่อยนะคะ ได้เกียร์ออโต้ อ่ะเดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะให้ดูในเครื่องยนต์นะคะ ไปดูในส่วนของตัวน็อตรายละเอียดต่างๆ ว่ามีการแก้ไขดัดแปลงใดๆมาหรือไม่นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย ค่ะมาดูเครื่องยนต์ไมล์แสนสองนะคะ เครื่องยนต์ไมล์แสนสอง ดูจากสภาพเครื่องยนต์เลยนะคะ เอฟ ซี คานด้านหน้าเนี่ยคานเดิมนะคะ ไม่มีการแกะไม่มีการถอดของตัวน็อต นะคะ ลูกศรสัญลักษณ์ต่างๆ อยู่ที่เดิมจุดเดิม ถ้าลูกค้าดูรถมือสองไม่เป็นนะคะ แนะนำมาหาน้องจ๊ะจ๋าได้นะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าแนะนำให้วิธีการดูรถมือสองนะ ดูไม่ยากนะคะ เอฟ ซี สภาพรถเดิมๆนะคะ มาดูว่าฝากระโปรงมันเดิมไหมฉนวนกันความร้อนมีอยู่สภาพสมบูรณ์แบบหรือเปล่านะคะ เครื่องยนต์มีการแกะแกะมีการถอด มีการยกเครื่องใหม่หรือเปล่านะคะ มาดูได้เลยนะคะ นี่คือรถมือสองที่เพชรยนต์นะคะ คานด้านหน้านะคะ ตัวคานยึดโคมไฟ หน้าไม่มีการขยับนะคะ ตัวน็อต สภาพเดิม ราคาดีนะคะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาดีราคาสวยน่าใช้งานจริงๆนะคะ ก็น้องจ๊ะจ๋าเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะแวะพาไปดูตรง liner อีกทีนึงนะคะ เมื่อกี้ว่าจะเปิดไม่ได้เปิดลูกค้าดูนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย